สวัสดีครับสวัสดี FC ครับวันนี้มาอยู่กับผมกิจ ดั้มซิ่งครับ วันนี้มาดูรถแรงอีกคันหนึ่งครับ ในตำนานนะครับ อันนี้ไม่มีเกียร์โลบัตรอ๋อมีเกียร์โลมาดู บะเธอทนอลเลยบัตรนี่กี่แรงเนี่ยกี่แรงไอ้มือไงเนี่ย มือมา ถ้าไม่ได้ใส่เกียร์โลนี่ไปไม่ได้นะอย่าทำตามเลยบัตร อันนี้โลกี่แรงแรงแรงมากไม่ต้องทำถนนดอกดูอ่ะ ดูโอ้ นี่ครับประโยชน์ของมัน ประโยชน์ของมันเลยนี่แรงแรง อ๋อ มามือระบบภายในเนอะนี่สตาร์ทกุญแจนะบะสตาร์ทวิลปันไดมาเบิ้งครับ ทึม เอาถอยนี่ ดูครับประโยชน์ของมันว่าเป็นยังไงการติดแล้วเป็นยังไง ไม่ติดก็อีกแบบหนึ่งติดก็อีกแบบหนึ่งครับได้อรรถรสในการขับ ได้ความมันและบันเทิงครับดูว่า โหด นี่ สบายบรือสบายบรือครับเย่ นี่คือแผลมัน นี่นะไม่ได้ทำทางนะ สายตรงเลยนะก็ดูนะครับ ถึงมันมือติดมานั่งมาช็อตเด็ดติดมา นี่ครับประโยชน์ของมันนะ ไม่ต้องทำถนนไม่ต้องทำทางดอก สายตรงเลยพรเลยบ่ะ จะไงเนี่ยสเลนจะไง วิดาจีโอ้ย
เหยียดเบรกกระบาลใบ
ไรกบาลใบ
នោះហើយ
เยแบบนะ
រិនរង
เตาสุริน
เตาสุรินเลยป่าเพราะตัวซาเนี่ย
อ๋อ มาดูอีกครั้งหนึ่งครับนี่ มาดูสเต็ป2เป็นยังไง ว่าจะไหวหรือไม่ไหวนี่มาดูครับนี่ ประโยชน์ของเกียร์โลเนื้อบาทนี่ ชลุยเลยนู่ โอ้นู่ตุ๊กตาเอิดนู่ โอ้แรงแรง นู่ มือแต่มันบอมันจอดเลยมันสุดจะเป็นโล่งเลยนู่ หัวห่อเลยนู่ โอ้ แรงแรง ดูอะ ไปแบบสบายเลยบัด นี่ประโยชน์ของมันเลย นี่ ดีหรือไม่ดีก็ดูเองนะครับผม ว่าใส่กับไม่ใส่นะครับ โอ้ ลั่นมากเลยเพรส โอ้ เฮ้ยเสียงโหดมากเลย โอ้ เอาตามมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับดิ ไปแบบฉลุยนะครับไม่มีทางนะครับเอา โอ้ โหดจริงครับ นี่ครับว่าการติดดีไม่ดีครับนี่ครับดีครับผม โอ้ย สุดครับสุด นี่ อันนี้แค่เครื่องแค่11นะครับถ้า14 15นี่ฉลิวนะครับ มันอยู่ที่เครื่องด้วยนะครับผม อันนี้มารีวิวไอ้เครื่อง11แรงครับ โอ้ อ่ะคลิปนี้ ก็ปิดเพียงเท่านี้ก่อน โอ้สุดสุดสุด อันนี้ก็แค่11แรงนะบาท15 16นี่เสร็จ แรงจริงนี่ติด อ่ะพี่นี่กิบพี่นี้ก่อนครับเนยละ